สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาหูฟังที่สนทนาชัด เสียงดี ใส่สบาย ดีไซน์สวย วันนี้ผมมีตัวเลือกดีๆจาก SoundPEATS มาฝากครับ และเสียงที่ได้ยินนี้นะครับก็มาจากหูฟัง SoundPEATS PearlClip Pro ส่วนในกล่องนะครับเขาก็จะมีกล่อง มีเคสชาร์จหูฟัง มีสาย USB Type C to Type A นะครับ แล้วก็มีคู่มือ แค่นี้ครับ ทีนี้เรามาดูดีไซน์ของเจ้าหูฟัง SoundPEATS PearlClip Pro ตัวนี้กันก่อนดีกว่านะครับ อุ้ย และกรณีที่หูฟังเราหล่น ก็สามารถกดให้หูฟังของเราส่งเสียงว่ามันอยู่ตรงไหนได้นะครับ ตอนนี้นะครับผมขอปรับไปใช้ไมโครโฟนของกล้องเลยนะครับ เพราะว่าอันนี้ต้องถอดแล้ว โอเคครับ มาดูดีไซน์กันหน่อยดีกว่า กล่องมันก็จะเป็นทรงประมาณนี้เล็กๆ กระทัดรัดดีนะ สีเป็นแบบเมทัลลิก ข้างหลังมีโลโก้ของ SoundPEATS แล้วก็มีพอร์ต USB Type C สำหรับการชาร์จนะครับ จากนั้นมาดูด้านนี้ อันนี้ครับจะเป็นปุ่มสำหรับ pairing หรือเป็นปุ่มสมมุติว่าอย่างคนที่ใช้หูฟังบลูทูธเนี่ยจะมีปัญหาว่าบางทีเกิดหูดับไปข้างนึงแล้วก็ต้องกดรีเซ็ตใช่ปะก็จะมีการกดอันนู้นอันนี้ 5 วิค้างนู้นอันนี้ไม่ต้องครับ ปุ่มนี้คือปุ่ม pairing และ reset ในตัวเดียวกันนะครับ แค่กดค้างปุ๊บมันก็จะทำการรีเซ็ตหูฟังเลยพร้อมจะเชื่อมต่อใหม่หรือจะให้หูฟังกลับมาดังใหม่ทั้งคู่ได้นะครับแล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับเป็นไฟแสดงสถานะเปิดไปดูนิดนึงเพื่อนๆจะเห็นว่ามันเป็นสีเขียวใช่ครับ อันนี้เป็นสถานะของ แบตเตอรี่ของกล่องนะครับสีเขียวก็คือเป็นแบตเตอรี่เต็มนะครับ ก็ 80% ขึ้นไป พอมันเหลือ 50% แล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นสีเหลืองก็เตรียมชาร์จได้แล้ว แล้วถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่มันใกล้หมดเต็มทีแล้วประมาณเหลือประมาณแค่ 10% อะไรประมาณนี้มันก็จะกลายเป็นสีแดง อันนี้ก็สังเกตได้เพื่อนๆก็เอาไปชาร์จกันนะครับสำหรับกล่อง ข้างในนะครับ ก็จะมี ให้เห็นเลยว่าด้านนี้เป็นตัวสำหรับ contact ในการชาร์จ 2 อันนี้ นะมีแม่เหล็กอยู่สำหรับดูด ส่วนถามว่าดูดแรงไหมมาดูกัน ขยับไม่หลุดนะครับ ลองไว้หน่อยเดี๋ยวร่วง เนี่ยไม่หลุดนะโอเคหายห่วงได้ มาดูรายละเอียดของหูฟังกันบ้าง ง้างออกได้นะครับ สีเป็นแบบสีดำเมทัลลิกเหลือบๆม่วงนิดนึงก็คล้ายๆกล่องเนี่ยแหละ แต่ว่ามันจะมีความมันวาวมากกว่านะครับ ตรงนี้เป็น contact charge อยู่ด้านนี้ ก็นี้เป็นลำโพง รูปทรงคล้ายหยดน้ำผมลองใส่ดูแล้วเนี่ยมันเหมือนกับเราใส่พวกเครื่องประดับ อยู่ที่หูเหมือนกันนะ เอาด้านที่เป็นลำโพงเข้าหูนะ นี่แหละแค่นี้ ไม่ขยับไม่ขยื่น ไม่กระเดิด อยู่เลยเกาะสบายๆ เดี๋ยวเราไปต่อกันในสตูดิโอดีกว่าในเรื่องของ detail เทคนิคต่างๆและ ผลการฟังจะเป็นยังไงนะครับ ร้อนแล้ว เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคของเจ้าหูฟัง SoundPEATS PearlClip Pro ตัวนี้ก่อนนะครับว่ามันให้อะไรเรามาบ้างเป็น Bluetooth 5.4 นะครับ chipset BT 8932D ซึ่งเป็น chipset ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ Bluetooth Codec นะครับ AAC SBC หรือพูดง่ายๆว่าคุณสามารถฟังเสียงมาตรฐานสูงสุดของ iPhone และ Android ได้เลย มี driver ขนาด 12 มิลลิเมตรมีไมค์ข้างละ 1 ตัวนะครับ พร้อมกับระบบ ENC หรือระบบลดเสียงรบกวนขณะสนทนา มีระบบ Multi Point Connection นะครับ สามารถสลับไปมาระหว่าง 2 อุปกรณ์ได้ง่ายๆ แค่เชื่อมต่อให้เสร็จแล้วก็จะเล่นเครื่องไหนก็กด play ที่เครื่องนั้นได้เลย ดีไซน์เป็นแบบ clip on นะครับทำให้เราสามารถได้ยินเสียงสภาพแวดล้อมภายนอกได้ด้วย มี game mode และ Movie Mode ที่ช่วยลดการเกิด delay ของเสียง มี Find Earbud โหมดค้นหาหูฟัง ช่วยให้เราค้นหาหูฟังได้ในกรณีที่เราหาหูฟังณตอนนั้นไม่เจอ ก็จะทำให้หูฟังนี้ส่งเสียงออกมา กันน้ำระดับ IPX5 นะครับ ก็พูดง่ายๆว่ากันเหงื่อกันหยดน้ำละอองน้ำทั่วไปนะครับ ไม่สามารถจมน้ำได้ ใช้งานสูงสุดได้ 5-6 ชั่วโมงต่อการชาร์จนะครับที่ความดัง 50% รวมเคสชาร์จเนี่ยก็จะได้อยู่ประมาณที่ 24 ชั่วโมงนะ รองรับการใช้งานผ่านแอป Peace Audio เป็นไงครับสเปคที่ให้มาค่อนข้างจะเด็ดใช้ได้เลยใช่ไหม และเพื่อความคุ้มค่านะครับเราก็ไม่ควรที่จะลืมโหลดแอปของหูฟังนี้มาใช้นะครับซึ่งแอปของเขาชื่อว่า Peace Audio หลังจากโหลดแอปพลิเคชันและเชื่อมต่อบลูทูธเสร็จนะครับเขาก็จะขึ้นมาที่หน้านี้ ขึ้นว่า Connect แล้วนะฮะเราก็กดเข้าไปเลย นี่ก็จะมีหูฟังของรุ่นของเรานะครับแสดงแบตเตอรี่ทั้งหูซ้ายและหูขวานะครับรวมถึงแบตเตอรี่ของกล่องชาร์จนะครับผมเรามาดูกันไปทีละฟังก์ชันเลยนะครับว่าเขามีอะไรบ้างโหมดแรกนะครับเป็น Disable All Touch Control หมายถึงว่าเวลาไปเล่นกีฬาเงี้ยอาจมือแบบจากขยับให้มันพอดีพอดีหน่อยเงี้ยแล้วมันกลายเป็นคำสั่งไปเงี้ยมันก็ไม่สมควรใช่ไหมครับก็กลายเป็นว่าปิดโหมดนี้ไปซะต่อมานะครับ game mode ช่วยลดสัญญาณ delay นะครับเวลาที่เราเล่นเกมทำให้การเล่นเกมของเรานั้นลื่นไหลมากขึ้นไปกันต่อนะครับที่ Movie Mode จะเป็นโหมดที่ทำให้เราสามารถดูหนังได้สนุกมากยิ่งขึ้นนะครับลดความ delay ของเสียงเช่นกันแต่ก็อาจจะแบบใช้พลังงานในการ control เนี่ยต่ำกว่าในโหมดของ game mode ครับต่อมา Dynamic EQ ตัวนี้จะเปิดหรือจะปิดก็ได้นะครับเราจะไปตั้งกันที่หลังต่อมานะครับในโหมดของ Custom Touch Control อันนี้ก็คือคุณอยากจะเปลี่ยนการ control ให้เป็นแบบไหนก็สามารถเปลี่ยนได้ตามใจชอบของคุณเลยนะครับนี่ ฉะนั้นการสอนการใช้ Touch Control ของหูฟังตัวนี้จึงไม่จำเป็นครับเพราะสุดท้ายแล้วคุณไปเปลี่ยนเป็นสไตล์ของคุณเองได้สบายมากเลยแต่ถ้าเกิดเปลี่ยนจนงงไปหมดแล้วก็ restore มันสักทีหนึ่งแล้วก็กลับไปเปลี่ยนใหม่นะโอเคต่อมานะครับมาที่ตรง3ขีดข้างบนนี้นะครับ ปึ๊บไปเลยตรงที่น่าสนใจนะครับที่ตอนแรกผมลองมาให้แล้วก็คือการค้นหาหูฟังในกรณีที่หูฟังเรา หายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหูฟังจะต้องอยู่ในระยะบลูทูธที่คำสั่ง Find Earbud นะครับ เราจะเห็นได้ว่ามีแผนที่ขึ้นมาว่าหูฟังเราอยู่ที่ไหนเลย แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ สามารถใช้ได้เฉพาะ iOS นะครับที่จะเห็นเป็นแผนที่แบบนี้นะฮะ ส่วน Android นะครับจะสามารถสั่งให้หูฟังส่งเสียงได้อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถเห็นเป็นแผนที่แบบนี้ได้ เพราะยังเป็นภาษาจีนอยู่ ก็คงต้องรอการอัปเดตในอนาคตนะครับ ผมจะลองให้ดูข้างไหนก็ได้นะครับ ที่มันหายไป เขาก็จะส่งเสียงประมาณนี้ เราก็จะสามารถค้นหาหูฟังเจอนะครับ กลับมาที่หน้าแรกของเขานะครับ เราไปที่โหมดต่อไปกันดีกว่า Adaptive EQ นะครับ อันนี้นะครับก็คือปรับหูฟังให้เข้ากับสรีระของหูของคุณ เพราะว่ามนุษย์แต่ละคนมีระบบภายในร่างกายไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ ตัว Adaptive EQ เนี่ยจะช่วยไปสำรวจความสามารถในการได้ยินเสียงของคุณนะฮะ แล้วก็ปรับให้เป็นแบบต้องบอกอะไรเดียว ปรับให้เข้ากับ หูของคุณมากที่สุดแล้วกัน ไปกันครับ วิธีการก็ง่ายๆนะฮะ ใส่หูฟัง ให้กระชับนะครับ เพราะองศาแต่ละองศาเนี่ยมันจะได้ยินไม่เหมือนกัน เพื่อนๆต้องลองขยับดูให้เป็นแบบที่เพื่อนๆพอใจก่อนนะ แล้วค่อยมาทำการฟังนี้นะครับ จากนั้นกด Start Test กดอนุญาตไป Start ไป ทีนี้ก็จะเป็นการฟังว่าเสียงเนี่ยเราได้ยินไหม ถ้าเกิดเราได้ยินปุ๊บเราก็กดฉันได้ยิน อันนี้ฉันได้ยิน ถ้ายังไม่ได้ยินเราก็ยังไม่ต้องกดนะครับ ปล่อยไปก่อน มันจะเป็นเสียงตืดตืดขึ้นเสียงนะครับ ก็กดไป กดจนครบเสร็จนะครับ ก็จะได้เป็นกราฟพารามิเตอร์นี้ออกมานะครับ แล้วก็แค่กด Use Result ไป ก็จะเป็นย่านเสียงที่หูเราสามารถได้ยินได้ดีที่สุดนะครับ ทั้งนี้นะครับขอแนะนำนิดนึงว่าเวลาเพื่อนๆจะทำโหมด Adaptive EQ นี่นะครับ อยู่ในห้องที่เงียบมากๆ จะดีที่สุดนะครับ เพราะจะทำให้สามารถวิเคราะห์เสียงได้แบบสมบูรณ์เพิ่มมากขึ้นครับ ต่อมามาดูของส่วนของ Preset นะครับ จะมี Preset มาให้ นี่ SoundPEATS Classic อะไรเงี้ย เพื่อนๆก็สามารถเลือก preset ต่างๆ พวกนี้นะครับ ให้ตรงกับสิ่งที่เพื่อนๆชอบได้นะครับ นี่มีให้หลายแบบเลย หรือถ้ายังไม่พอใจนะครับ ก็ยังสามารถ กด Customize ให้เป็นอย่างที่เราชอบได้นะครับ เปิดเข้าให้ นี้นะ ไปไปไป โดยข้างซ้ายเนี่ย คือเบสและข้างขวาคือเสียงแหลมนะครับ โอเค ก็เสร็จแล้วก็จะเซฟ ปึ้งเอาไปใช้งานแต่นี้ผมไม่เอา ก็จะมีลูกเล่นมาให้เราประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ Peace Audio ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่า SoundPEATS PearlClip Pro นะครับเป็นหูฟัง clip on รุ่นแรกของ SoundPEATS ประเทศไทยเลยนะครับ ที่นำเข้ามาขาย โดยจะเน้นฟังก์ชันที่ใส่สบาย ไมค์โคตรชัด ชัดจริงๆ ฉะนั้นถ้าบอกว่าเน้นฟังก์ชันไมค์โคตรชัดแล้ว เราไปลองทดสอบ ในสถานการณ์ต่างๆ กันดีกว่าครับ ว่าไมค์เขาจะชัดมากน้อยแค่ไหน ไปกันครับ ได้ยินเสียงชัดไหมอันนี้ก็ลองพูดไปเรื่อยๆ แล้วก็ ตอนนี้บรรยากาศก็มีเด็กๆเขาก็เล่นๆอยู่ก็แก๊กแก๊กกันอยู่ เขาบอกว่าหูฟังนี้มันตัดเสียง ในการสนทนาได้ดีมาก ลองฟังดูครับว่าโอเคไหม นี่เป็นเสียงจากหูฟัง SoundPEATS PearlClip Pro อยู่ในห้องและมีเปิดพัดลม เสียงที่ได้ยินชัดไหม มีเสียงพัดลมเข้ามาเยอะไหม
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ริมถนนนะครับ นี่แดดเปรี้ยงๆนี้เลย ก็ใช้หูฟังในการเชื่อมต่อแล้วก็ไมค์จาก SoundPEATS PearlClip Pro นะฮะที่หูนี่เลย เป็นไงบ้างครับเสียงที่ได้ยินชัดเจนไหมมีเสียงแทรกเข้ามาเยอะปะ แต่ที่แน่ๆตอนนี้ที่เยอะมากคือแดดฮะแสบตาเลย
ก็อยากบอกว่ามันเป็นหูฟังที่แบบ เฮ้ยมันใช้ได้ทั้งวันจริงนะคือถ้าเกิดคนไทยต้องแบบ ต้องการได้หูฟังแบบใส่ทั้งวัน ไม่รู้สึกอึดอัดเนี่ยตัวนี้ผมแนะนำเลยเพราะมันเป็นการที่แบบไปเกาะไปคล้องหูไว้เฉยๆมันไม่มีการกดทับหรือบีบหูเราเลยทั้งสิ้นนะ เดี๋ยวเราไปทดสอบในเรื่องของ game mode กันนะครับว่ามันมี delay มากน้อยแค่ไหนไปเลยครับ อันนี้จะทดสอบโดยการที่ยังไม่ต่อหูฟังก่อนนะครับ จะเป็นเสียงจากลำโพงของโทรศัพท์โดยตรงเลย ตอนนี้เป็นการเชื่อมต่อกับหูฟังแล้วนะครับ ยังไม่เปิด game mode นะ เปิด game mode ในโหมดของ game mode ก็ยังมีความหน่วงให้เห็นอยู่นิดนึง เอาเป็นว่าถ้าเกิดไม่ใช่แบบสาย serious gamer มากๆนะครับ การเล่นเกมด้วยหูฟังตัวนี้ค่อนข้างจะเป็นการเล่นที่แบบธรรมดาเล่นได้สบายมาก เล่นเกมอื่นๆที่แบบไม่อาจจะไม่ได้แบบว่า real world ขนาดเนี้ยก็อาจจะแบบไม่ได้มีรู้สึกผลอะไร มาดูในส่วนของคำว่าใส่สบายนะครับ บอกได้เลยว่าใส่สบายจริงๆนะครับ เพราะว่าผมใส่ทั้งวันเนี่ยก็ยังไม่รู้สึกอะไร หูอ่ะมันเป็นแบบแนวเกาะไว้เฉยๆ ไม่เกิดการบีบ ฉะนั้นมันก็จะไม่เกิดการกดทับเหมือนกับหูฟังแบบ earbud in-ear over-ear อะไรพวกนี้นะครับ เหมือนมีลำโพงดีๆนะครับมาเปิดไว้ใกล้ๆหู สามารถฟังได้ทั้งวัน หรือแบบใส่ไว้ได้ทั้งวัน เราจะเห็นได้ว่าบางทีนะครับเราไปบางที่เนี่ยมีบางคน ผมจะเห็นพวกเซลล์เนี่ยจะใส่หูฟังไว้ข้างเดียว นะฮะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งเขาจะไม่ใส่เผื่อว่ามีใครสนทนาด้วย แล้วเกิดมีโทรศัพท์เข้ามาเขาสามารถกดรับได้ แล้วก็ได้ยินเสียงด้วยว่ามีใครเรียกอะไรประมาณนี้ฮะ หูฟังตรงนี้ไม่ต้องทำอย่างนั้นเลย ใส่ไปเลยครับสองข้าง เสียงแวดล้อมภายนอก เข้ามา ได้ยินแน่นอน คุณจะทำงานไปด้วยฟังเพลงไปด้วยโดยใส่หูฟังทั้งสองข้าง เจ้านายเรียกหรือเพื่อนๆเรียก คุณก็ยังได้ยินเสียงที่เพื่อนเรียกนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีของเขาในอีกรูปแบบหนึ่ง เราไปทดสอบในเรื่องของการฟังเพลง ดูหนัง กันดีกว่า เดี๋ยวลองเปิดโหมด Movie เปรียบเทียบกันนะครับ มาสรุปในเรื่องของการดูหนังก่อนนะครับ ผมเปิด Movie Mode แล้วมีความต่างจาก โหมดธรรมดาไหม ต่าง เขาจะมีความจำลองเสียงให้เพิ่มความกระหึ่มขึ้นมานะครับ หมายถึงว่าแบบจำลองเสียงแบบว่าโรงภาพยนตร์นะอารมณ์ประมาณนั้น เขาจำลองเสียงขึ้นมาให้มันมีความกระหึ่มมากขึ้นนะครับ เรื่องของความ delay เนี่ยไม่เห็นอยู่แล้ว ไม่เห็นตั้งแต่ตอนที่เปิดโหมดธรรมดาอยู่แล้ว ก็ต้องบอกตรงๆว่าด้วยบลูทูธ 5.4 เนี่ยเป็นบลูทูธที่แบบว่ามีความ delay ต่ำอยู่แล้ว ถ้าเกิดแบบไม่จับผิดกันจริงๆเนาะเราไปดูกันเรื่องของการฟังเพลงกันบ้างดีกว่านะฮะ เขาเป็นหูฟังในการฟังเพลงแบบเน้นแบบเพลงแนวสบายๆ ไม่เน้นเบสต้องบอกก่อนเลยว่าไม่เน้นเบสความเด่นชัดของเสียงนะครับจะไปเด่นทางด้านของเสียงกลางและเสียงแหลมมากกว่านะฮะแต่ว่าไม่ใช่ว่าเขาไม่มีเสียงเบสเลยนะครับมีแต่ว่ามันไม่ใช่แบบมาเป็นลูกใหญ่ๆฮะมีแบบให้แบบกำลังพอดีพอดีฟัง เพลินๆแล้วกันจะประมาณนี้สำหรับในการฟังเพลงนะครับเรื่องของเสียงนะครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่าแต่ละคนมีความชอบมีสไตล์ในการฟังเพลงต่างกัน มันก็ไม่สามารถที่จะบอกว่า ดีที่สุดของใครได้นะฮะก็ต้องลองฟังเองนะครับแต่ผมอยากจะบอกเป็นคร่าวๆเป็นไกด์ไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะในส่วนของเวทีเสียงนะครับมันก็อยู่ประมาณ ช่วงหน้าๆอย่างเงี้ยครับมีความกว้างในระดับหนึ่งไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปนะฮะมีการไล่ระดับของมิติเสียงที่ค่อนข้างจะดีนะครับแต่อาจจะไม่ได้ลึกมากประมาณนี้นะฮะ เพราะว่าจะให้เทียบกับหูฟังอื่นๆเลยเนี่ยมันเทียบไม่ได้ เนื่องจากเขาเป็นอีกสไตล์หนึ่งเลยแต่รับประกันอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆจะต้องชอบแน่ๆก็คือความสวมใส่สบายของหูฟังเขานี่เองเอาละครับเรามาสรุปกันหน่อยดีกว่านะครับว่าหูฟัง SoundPEATS PearlClip Pro ตัวนี้นะครับเหมาะกับใครผมว่ามันเหมาะกับคนทำงานนะครับที่แบบว่าเราต้องทำงานในออฟฟิศนะครับอยากฟังเพลงที่เป็นการส่วนตัวด้วยแต่ก็ไม่อยากโดนหัวหน้าด่าเพราะว่าเรียกแล้วไม่หันอะไรประมาณนี้นะเพราะว่าหูฟังตัวนี้นะครับจะสามารถรับเสียงสภาพแวดล้อมได้ตลอดเวลานะฮะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดดังเกินไปก็อาจจะไม่ได้ยินนะครับก็ไม่ต่างกับการที่เพื่อนๆเปิดลำโพงดังๆเหมือนกันเนาะ หูฟังชนิดนี้มันเหมือนการเอาลำโพงมาเปิดใกล้ๆหูใช่ไหม ฉะนั้นถ้าเพื่อนๆเปิดดังเอางี้ผมจำลองสถานการณ์ให้ว่าถ้าเพื่อนๆเปิดเกิน 60% นะเกิน 60% ของหูฟังเนี่ยแล้วมีคนมานั่งข้างๆเพื่อนๆเนี่ยในระยะ1เมตรกว่าๆนะเขาจะได้ยินเสียงหูฟังเพื่อนๆแต่ไม่ต้องกลัวไปว่าเขาจะได้ยินว่ามันเป็นอะไรนะมันจะได้ยินเสียงแค่แบบ อะไรประมาณนี้เท่านั้นเองนะครับไม่ได้แบบว่าได้ยินเป็นเพลงได้ยินเป็นเสียงได้ยินเป็นคำอะไรไม่ได้ขนาดนั้นนะก็ บอกไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อว่าเพื่อนๆแบบ ไปเข้าห้องสมุดที่เงียบมากๆแล้วไปเปิดเสียงดังอันเนี้ยอาจจะทำให้คนอื่นเขารู้สึกรำคาญได้เพราะมันมีชิกแชักชิกแชักชิกแชักออกมาจากหูเพื่อนๆตลอดเวลานะประมาณนี้และหูฟังตัวนี้นะครับมาในราคา 1,590 บาทนะครับ พร้อมประกันจากศูนย์ SoundPEATSThailand 1 ปี 1 ปี 1 ปีเลยครับผม ผมเพิ่งเคยฟังหูฟังแนวเนี้ยเป็นครั้งแรก ยอมรับเลยว่าผมประทับใจมาก เพราะว่ามันเป็นหูฟังที่ฟังสนุกใส่สบาย แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่อันตรายอ่ะ คือเราไปเดินที่ไหนก็ได้ เราก็ยังสามารถได้ยินเสียงสภาพแวดล้อมรวมถึงเรายังสามารถฟังเพลงได้แบบเพลินๆด้วย นะ อาจจะแบบไม่ถูกใจสายเบสสายแดนสายตึบสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเขาให้เป็นความชัดเจนเคลียร์ใสสว่างซะมากกว่า ประมาณนี้ ขอบคุณ SoundPEATS ประเทศไทยนะครับ ที่ส่งหูฟังนี้มาให้ผมได้ลองใช้นะครับ ได้เปิดมิติใหม่ของการฟังเพลงเลยนะครับ และถ้าใครสนใจหูฟัง SoundPEATS PearlClip Pro ตัวนี้นะครับ สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใน description นี้นะครับ คลิปช่างไหนล่ะ ใน description นี้นะครับ มีทั้ง TikTok Shopee Lazada นะครับผม เป็นไงบ้างครับสำหรับเจ้าหูฟัง SoundPEATS PearlClip Pro ตัวนี้เพื่อนๆชอบไหมครับ ปึ๊กนี่ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย คราวหน้านะครับ ผมจะมีเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังอีกนะครับ ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย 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 มีทริคเล็กๆนึง ในการใส่หูฟังนะ เพื่อนๆจับงี้ ปึ๊บ จับงี้ แล้วเพื่อนๆสามารถเนี่ย ง้างออกได้ ง้างออกได้เห็นปะ นี่ง้างออกได้ พอเพื่อนง้างออกได้ปุ๊บมันก็ ง้างออกแล้วก็ใส่หูเลย มันง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย ผมเพิ่งจับแล้วแบบ มันได้ว่ะ